มาฟังเสียง 10 นิ้ว JBL กันครับ ตัวนี้จะเป็นกลาง 4 นิ้วโซน่านะครับ แหลม JBL นะครับ แล้วก็1,200 วัตต์นะครับ เต็มระบบนะครับ ตอนนี้งานโชว์หลังใช้2ระบบ นะครับ ฟังเสียงกันก่อนครับ
เฮ้ ขยับเรื่อยๆก่อนแล้วยังเนี่ย ชอบไหมน้องชอบไหมน้อง เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังหวะ แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนละไหม พี่บ่าวยังรู้แม่ชอบรู้บ้านอยู่ที่ไหน รักเธอทั้งใจต้องทำยังไงช่วยบอกผมที คนตัวดำโอแม่นะผมจะสนใจหรือเปล่า อยากบอกชอบสาวกลัวเธอไม่สนในคนคนนี้ อยากได้เธอมาอยู่แค่ต้องทำหรือดี ลองแหล่สักทีลองแหล่สักทีไม่มีเสียใจ ถึงตัวจะดำแต่ว่าหัวใจพี่ไม่ลอก บ้าไม่หัวหมอบ้าไม่อ้อรอเชื่อได้น้องเออไม่ พันดูพันดีแต่ตาไม่ดีพี่ไม่บ้ายอรักจริงให้แม่ไปขอพอน้องจะได้ชอบไม้กับบ่าวคนนี้